แผ่นดินนี้คือแผ่นดินที่กูเกิดมึงอย่าคิดล่วงล้ำมาทำลายเคลมไปทั่วมั่วไปเรื่อยพวกสิบหายมึงอย่าหมายย่ำยีปฐพีกูไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดสู้สุดความสามารถขับไล่อริราชศัตรูไปนี่คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปู่กูตายที่ตรงนี้ ยืนหยัดป้องปัทภีเพื่อลูกหลานเลือดแลกเลือดใจแลกใจมาเนื่อนนานขอสาบานจะปกป้องแผ่นดินไทยเมื่อสัตรูมาประชิดอยู่ชายแดนใจหวงแหนปกป้องแดนที่รักษาประกาศกล้องให้คนรู้ทั่วโลกกาคนไทยกล้าไม่เคยคิดรุกรานใครไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่คลาด สู้สุดความสามารถขับไล่อริราชศัตรูไปนี้คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปู่กูตายที่ตรงนี้ยืนหยัดป้องปัตภีเพื่อลูกหลานเลือดแลกเลือดใจแลกใจมาเนิ่นนานขอสาบานจะปดป้องแผ่นดินไทยสามัคคีกันไว้พี่น้องไทยรวมน้ำใจส่งไปให้เหล่าผู้กล้าขอให้สู้จงยึดมั่นในประชา ชาติศาสสนากษัตริย์รักษาอยู่สืบไปนี่คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปู่กูตายที่ตรงนี้ยืนหยัดป้องปัทภีเพื่อลูกหลานเลือดแลกเลือดใจแลกใจมาเนิ่นนานขอสาบานจะปกป้องแผ่นดินไทยขอสาบานจะปกป้องแผ่นดินไทยแผ่นดินนี้คือแผ่นดินที่กูเกิดมึงอย่าคิดล่วงล้ำมาทำลาย เคลมไปทั่วมั่วไปเรื่อยพวกสิบหายมึงอย่าหมายย่ำยีปัทภีกูไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่คลาดสู้สุดความสามารถขับไล่อริราชศัตรูไปนี่คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปู่กูตายที่ตรงนี้ยืนหยัดป้องปัทภีเพื่อลูกหลานเลือดแลกเลือดใจแลกใจมาเนื่อนนานขอสาบานจะปกป้องแผ่นดินไทย เมื่อศัตรูมาประชิดอยู่ชายแดนใจหวงแหนปกป้องแดนที่รักษาประกาศกล้องให้คนรู้ทั่วโลกกาคนไทยกล้าไม่เคยคิดรุกรานใครไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดสู้สุดความสามารถขับไล่อริราชศัตรูไปนี้คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปู่กูตายที่ตรงนี้ ยืนหยัดป้องปัธพีเพื่อลูกหลานเลือดแลกเลือดใจแลกใจมาเนิ่นนานขอสาบานจะปดป้องแผ่นดินไทยสามัคคีกันไว้พี่น้องไทยรวมน้ำใจส่ง